มาดูกันต่อที่ความคืบหน้าของคนร้ายที่ไปก่อเหตุบอกว่าตัวเองเป็นนักมวยแล้วก็พยายามจะฉุดผู้หญิงเนี่ยขึ้นไปบนรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองพอผู้หญิงเขาวิ่งหนีได้สะบัดหลุดเนี่ยตามไปตบไปต่อยเขาแน่โอ้โหเป็นนักมวยภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ
อืมครับ อืม ครับ อ๋อเออ
ก็ปรากฏว่านี่ภาพกล้องวงจรปิดจะจับภาพไปได้จุดแรกที่ไปก่อเหตุนั้นเป็นจุดที่ไปแกล้งสอบถามเส้นทางกับเด็กนักเรียนฮะเห็นในภาพนะคะ
อืม ครับ เออ
ตอน สิบเอ็ดโมงเช้าของวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะก่อนที่จะทำทีเป็นนะคะออพอถามถามอุ้ยเล่าราวนักมวยทำไมอ้วนจังเลยนะคะแล้วก็ปรากฏว่าอายุเยอะใช่ไหมคะก็ไปฉุดเด็กขึ้นมาแต่เด็กเนี่ยสะบัดหลุดค่ะแล้วก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือได้ทันนะคะที่ก็เป็นกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้จากนั้นจุดที่สองเนี่ยสองทุ่มครึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยจุดแรกเนี่ยก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนในตัวเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยนะคะพยายามจะขึ้นนะคะรถล้มด้วยอะไรด้วยก็เลยตกใจนะคะเด็กก็ดิ้นอย่างนี้ก็เลยหนีรอดไปได้นะคะเป็นเด็ก
เออครับ เอออ้าวครับ อายุเยอะแล้ว ครับ เออ ครับ อืม อ้าวอุ้มเลยดูครับโอ้โฮ เออครับ
วัยสิบห้าปีเท่านั้นเองค่ะแล้วจุดที่สองเนี่ยเติมาอีกรอบหนึ่งนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่งวัยยี่สิบเอ็ดปีกำลังไปซื้อกับข้าวที่ตลาดหนองแซง
เออ อื
ก็ปรากฏว่า
ม ครับ
ผู้หญิงเนี่ยเขาสะบัดหลุดเช่นเดียวกันแล้วก็วิ่งหนีไปได้แต่ปรากฏว่าตามไปทันที่ร้านอาหารปักใต้แล้วก็ตรงเข้าไปตบแล้วก็ต่อยเหยื่อด้วยนะคะก่อนที่จะพาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปสำเร็จนะพาขี่ไปตั้งยี่สิบกิโลค่ะไปถึงบ้านดอนยางอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนที่จะมีพลเมืองดีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือจากนั้น
เออครับ โอ้นี่ๆๆ เออครับ
เที่ยงคืนไม่หนำใจกลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งคราวนี้พยายามมาฉุดผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุสามสิบปีที่เยื้องหน้าธนาคารธอสนะคะก็
เออ
กลางเมืองกาฬสินธุ์อีกเหมือนกันแต่เหยื่อร้องให้คนช่วยแล้วก็ได้โทรศัพท์มือถือไปค่ะตำรวจเขาเลยดูกล้องวงจรปิดดูสภาพรถดูอะไรแล้วปรากฏว่าตามไปเจอตะคุบเจอตัวเจอถึงที่บ้านเลยนะคะคือนายน้ำเพชรภูรัตน์อายุสามสิบสามปีเป็นคนอยู่ยางตลาดกาฬสินธุ์ค่ะนี่นายคนนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ค่ะปรากฏว่าตอนที่ตำรวจไปเจอนั้นหน้าซีดเลยพอเห็นตำรวจเท่านั้นเองนะคะแล้วก็รับสารภาพโดยดุษฎีค่ะซึ่งท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พลตำรวจตรีสมนึกมิควานนั้นก็สอบปากคำด้วยตนเองนะคะแล้วก็ตอนนี้โดนแจ้งห้าข้อหาหนักด้วยกันค่ะ
อืมครับ เออ ครับ โอ๊ย อืมครับ อื ม ครับ โอ้โฮ นี่นะ อานะครับ
อืม
เก่งนอกเวที
เออ
สุดท้ายเข้าคุกนะครับค้านสายตาคนทั้งประเทศ
อ่าฮะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง